พี่น้องเคยเห็นบ่นี่ ทอดข้าวสูตรโบราณ เชฟเต้ยครับ เชฟเต้ย
กระทะรั่ว
ทอดไฟอ่อนๆ <coughs> เขาเริ่มพองแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่นี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่มันแห้งแล้วก็นำมาทอดนะครับ ทอดกินใส่น้ำตาลโรยเหนียวๆ ออกมา ออกมามันจะเป็นแนวนี้นะ เห็นบ่ คือเด้พี่น้อง กรอบ
ไปเรื่อยเลย
นะ เห็นบ่ สุดยอด มีการแล้วนะ พอแล้ว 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 เอามาตาก เช็ดน้ำมันออก เชฟเต้ย หนุ่มนครพนม รู้เรื่อง แจ๋ว
นี่นะครับ ข้าวแห้ง
ข้าวเหนียวแห้ง ตากแห้งไว้
นี่
ทอดจนเต็ม ไปกินนำทาง กินเล่น
เอ้า ไปไข่
นี่มันอะไรนี่